แม่น้ำตาปี ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในภาคใต้ วิถีชีวิตของคนริมสองฝั่งแม่น้ำ ยังคงมีเอกลักษณ์ของความเป็นชนบทที่แฝงอยู่ในเมืองได้อย่างลงตัว ด้วยความสวยงามของสายน้ำสลับกับคลองเล็กคลองน้อยนับร้อย จึงเป็นที่มาของชื่อ คลองร้อยสาย เมื่อเรานั่งเรือลัดเลาะไปยังลำคลองน้อยใหญ่ ได้ชื่นชมความร่มรื่นของธรรมชาติ เราจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันแสนสงบ เรียบง่ายของคนในชุมชนแห่งนี้ ซึ่งคงจะหาดูไม่ได้ง่ายนักใช่ไหมคะต้นจาก พืชดาษดื่นที่มองเห็นได้ทั่วไปริมสองฝั่งคลอง ไฮไลท์ของคลองร้อยสาย คืออุโมงค์ต้นจากที่ทอดตัวจากสองฝั่งคลองมาบรรจบกัน สร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนได้ไม่น้อยเลยค่ะจากพืชสารพัดประโยชน์ของชาวบ้าน อาทิเช่น ใบจาก สามารถนำมาห่อขนมที่เรารู้จักกันดีอย่างขนมจาก เริ่มแรกก็นำใบจากมาเช็ดทำความสะอาด ที่ใบจากมีนมจากติดอยู่ เราจะไม่เช็ดออก เพราะนั่นคือเคล็ดลับความหอมอร่อยของขนมจากนั่นเองค่ะ ส่วนผสมง่ายๆ มีแป้งข้าวเหนียว น้ำตาล มะพร้าวขูด เมื่อห่อแล้วกลัดด้วยไม้กลัด นำมาวางเรียงบนเตาถ่าน ก็จะได้ขนมจากอร่อยๆมาทานกันแล้วค่ะ อีกทั้งสามารถนำมาเย็บเรียงกัน ใช้ประโยชน์ในการมุงหลังคา หรือที่เรียกว่าตับจากค่ะ ส่วนใบอ่อนหรือยอดจาก เราสามารถนำมาทำภาชนะสำหรับตักน้ำ ตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน อย่างหมาจากได้อีกด้วย ขั้นตอนการทำนั้นไม่ยาก เริ่มจากนำใบอ่อน มาตัดให้เท่าๆกัน ดัดให้โค้งงอ แล้วนำมาเรียงสอดกัน จนได้ขนาดที่พอเหมาะ แล้วมัดหัว มัดท้าย เป็นมือจับก็เสร็จสิ้นค่ะ พวกเราได้ลองลงมือฝึกทำจากการสาธิตของพี่พานุชำนาญเมือง ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคลองร้อยสายในบางแม่น้ำตาปี จนได้หมาจากหิ้วติดมือมาคนละอันสองอันค่ะ หลังจากที่เราสัมผัสธรรมชาติของคลองร้อยสายกันมาแล้ว ก่อนกลับ เราก็มาแวะวัดบางใบไม้ สักการะหลวงพ่อเข้าสุข เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่มาของชื่อหลวงพ่อเข้าสุขที่หลายๆคนอาจสงสัย เล่ากันว่าสร้างโดยหลวงพ่อขำอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งได้ปั้นข้าวสุกเสกคาถาที่เหลือก้นบาท ท่านสร้างขึ้นเพื่อขับไล่ภูตผี สิ่งชั่วร้าย เพราะชาวบ้านสมัยนั้นเชื่อว่ามีโรคห่าที่มาเอาชีวิตชาวบ้าน และหลังจากนั้นก็มีคนศรัทธาปั้นข้าวสุกพอก สร้างต่อเติมองค์หลวงพ่อข้าวสุกเรื่อยมา จนองค์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายสุด มีการหล่อทองแดงหุ้มองค์หลวงพ่อข้าวสุกในปางสมาธิเพื่อกันมดกันแมลงที่มากัดกินข้าว กลายเป็นองค์หลวงพ่อที่เห็นกันในปัจจุบัน เสน่ห์ของคลองร้อยสายยังมีอีกมากมายหลายรูปแบบ หากคุณอยากมาสัมผัสธรรมชาติใจกลางเมือง คุณลองมานั่งเรือตากลม ชมคลองร้อยสายกันสิคะ